สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ เมื่อนี้นะคะแม่เกดนะคะกสิมาทักทายนะคะทักทายหลังหวยออกนะคะว่าผู้ใดถูกแน่นะคะท่านผู้ชม เกดกสิตาม ตัวเลขนะคะ ตามตัวเลขที่เกดเอามาลงให้นะคะ ที่เพิ่นเขานะคะมีอยู่หาสำนักนะคะหาสำนักนะคะท่านผู้ชม สำหรับใครที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะคงก็สิเห็นนะคะ ช่องแม่เกดพาโชคนะคะ มีนะคะมีสำนักนะคะสำนักอะ ของแม่ขวนเฮ้านะคะสำนักแม่ขวน ค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นไห้เลขล่างนะคะเลขไห้เลขล่างนะก็ออกบนนะคะท่านผู้ชมออกบนนะคะ ออกบนนี่นะคะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งนะคะก็สิคงสิเห็นนั่นห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดนะคะ แม่ขวนเพิ่นก็ถือกอยู่นะคะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ถูกหลายนะคะ ก็พ่อค่าพ่อได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะห้าเจ็ดนะคะ ซื้อบนซื้อล่างนะคะ ซื้อกันไว้นะคะแต่ว่าแม่ควรเพิ่นให้ห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อีกสำนักหนึ่งนะคะอีกสำนักหนึ่ง ที่ ลงให้ของ บาวโนงนะคะของบาวโนงของเซียนหนองคายนะคะที่ว่าเพิ่นบนไว้เก็ดงวดนะคะเพิ่นบนไว้เก็ดงวด งวดนี้งวดที่สามนะคะงวดนี้งวดที่สามก็เข่านะคะก็เข่านะคะเข่าเจ็ดหานะคะท่านผู้ชมงวดนี้งวดที่สามกับเขานะคะ เดี๋ยวแม่เกดกสิตามต่องวดที่สี่นะคะงวดที่สี่นี่งวดที่สามเพิ่นนะคะ ของเซียนหนองคายนะคะของบาวโนงนะคะของบาวโนงนะคะ เนี่ย และอีกสำนักหนึ่งนะคะอีกสำนักหนึ่ง สำนัก ของปู่เถานะคะของปู่เถาปู่เน้นไห้คักๆนะคะปู่เน้นไห้คักๆนะคะ งวด ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ปูเน้นไห้ นี่แหละค่ะ ชัดบ่คะท่านผู้ชม นี่นะคะนี่ของปูเถานะคะงวดเมื่อกี้นี่ค่ะนี่นะคะ ห้าเจ็ดนะคะปูก็บอกว่าให้เน้นห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเลขของปูเถาเขากับเขาเนาะค่ะเนาะ นะคะและอีกสำนักหนึ่งนะคะอีกสำนักอีกสำนักหนึ่งกับเขานะคะ เลขวิ่งนะคะก็บ่เคยผ่านจักเทือนะคะเลขวิ่งของพ่อใหญ่นะคะ เลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่ให้บ่ถูกนะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งของพ่อใหญ่นะคะเลขวิ่งของพ่อใหญ่นี่แหละค่ะเลขวิ่งของพ่อใหญ่ เด่นหาร่องเกตนะคะ เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่ค่ะแต่ว่าเพิ่นเปิดจับคู่ให้เพิ่นจับคู่ให้หาสามกับเจ็ดสามนะคะหาเจ็ดนี่เพิ่นเปิดจับเนาะค่ะนี่แหละค่ะเลขวิ่งนะคะสำหรับคนมัก เลขวิ่งนะคะสำ มักเล่นเลขวิ่งนะคะเนาะ นะคะ เลขพ่อใหญ่เฮาเนาะค่ะเดี๋ยววันที่สิบหกนะคะ แล้วแม่เกดก็สิตามต่อนะคะตามต่อมาให้นะคะและอีกนะคะ อีกมาแล้วก็เลขของคุณย่านะคะ เลขหลักของคุณย่างวดนี้เอามาให้ครบเลยนะคะ เอามาให้ครบเลยนะคะ งวดก่อนเอาไปให้เป็นหลักนะคะ ก็เลยบ่ถูกนะคะ งวดนี้เอามาให้เป็นครบชุดแล้วค่ะ ครบชุดสิบคู่นะคะ ก็ได้เก้าเจ็ดนะคะ แต่ว่าออกเจ็ดเก้านะคะนะคะสำหรับคนที่มักเล่นนะคะ มักเล่นก็สิซื้อไปกลับนะคะ ซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะมักตัวใดก็ซื้อเอานะคะงวดนี้แม่เกดก็สิตามต่อนะคะ วันที่สิบหกนะคะเนาะสิบหกกันยายนนะคะเนี่ยค่ะ ตัวเลขที่แม่เกดเอามาลงให้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะเนาะสำหรับนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแม่เกดพาโชคนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เกดได้หาคลิปต่อๆไปมาฝากท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ตัวใดเด็ดๆตัวใดเด่นๆค่ะ เดี๋ยวแม่เกดก็จะเอามาลงให้นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็พ้อกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะติดตามตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เกดก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ